สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูล จากการที่ได้ทานดีบูลต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นั้นลดลง ค่อยๆลดลง แล้วทำให้เราเนี่ยหายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณ3อาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติ และก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูลนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ย ในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะ อาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วย เพราะว่าสังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ย ในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ย แต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูลเนี่ยมีปัญหามาก ข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะคะ จะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเองมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ปัจจุบันนี้ก็อายุ 62 ปีแล้วค่ะ
ปีนี้68 ปีแล้ว ผมเจ็บเข่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะผมหลังจากกินข้าวผมก็กินดีบูลเข้าไปแค่3 วันนั้นเห็นผลเลยว่าอาการเจ็บเนี่ยมันหายไปเลย
ดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ยดิฉันทานแค่3ซองที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ
ผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยที่ชื่อว่าดีบูลเนี่ยดีจริงๆแล้วก็อยากจะเผยแพร่นะให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่าสินค้านี้ดีจริง
มั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อ มักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้น และปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวัน เราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา